สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับเด้อ พบกับผมเก้าครับผมต้อมแซบในช่อง NuraZabXZab Family ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังคือเก่าพี่น้องก็มีแต่แนวเดียวเลยนะพี่น้องตำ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  ตำบักหุ่งใส่ปลาหมึกนี่กับแกล้มปลาหมึกปลาหมึก แล้วก็ลูกชิ้น มีสตอน้ำนะครับพิเศษแน่จักหน่อยสตอเพิ่นเอามาฝากจากภาคใต้มาท่านได้เบิดพี่น้อง ต้องตำให้เบิดก้อนช่วงนี้แกะไว้หลายครับผม มาพี่น้องมา บ่บอกลายยาห้างหรอกพี่น้องมาทำลายแตกกันครับผม เชิญครับผมมาเลยครับเด้อแซ่บๆด้วยกันครับ เอาลูกชิ้นก่อนนะพี่น้องเนาะ เรื่องสีสันก็จะเป็นเผ็ดครับ ตำบักหุ่งใส่บักกอก มาครับมา อืมประมาณนั้น ยันกับปุ่นเจ็บจำไหนก็ค่อย นี่ย้ำเห่าครับ เห่าครับมีไงมันสิเดี๋ยวเข่าปากสิเดี๋ยวสมัครใส่หนากล่อง อืม ว่าสิบ่สวนกินดอกพี่น้อง น้ำลายเอียกๆอยู่
กินน้ำแน่เด้อ
อืมมา มาครับพี่น้องมา
อืมมันคือมีกบเสียแท้
นี่ใส่มะเขือเทศความ อืมงอนบอกบอกสม จับปะ รสชาติเดียวกันกับเมื่อวานเลย
อืม พ่อใหญ่น้ำเฮีย วันใส่บอกกอดกันไหม
ไปจำได้ไหมจำได้ไหม บอกกอกแซ่บอะไรครับ แซ่ช่องฟิตไว้ อืม อืมหัวปืนเนาะ
เลยบอกปืนก็สร้างเลย บอกปืนว่าอยากน้ำแข็ง
อืม
มันแซ่บหรือมันจั่งใดคือยกโป้ยกก้อยอยู่หั้นเดะ
แซ่บพี่น้องบอกว่าได้ แซ่บความเผ็ดความ อืม น้ำก็ไหลได้ไปเนี่ย ขอบคุณสวดซะอีกนะ คักบ่ทำเลยเรียงเรียงเลย
นัวนัวนัว
แบบ หัวปะหัวคักผม อืม โอ้นั่นอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้มีคนบอกปืนนี่ดีนะ
เขาเอิ้นว่ามีคนคิดฮอด
อืม ยินหนาขมั่งกองไม่ติดก้อน
มันตั้งแล้วมันนั่งนำกันบ่ได้ พี่น้อง
ยังได้อยู่
มันนั่งนำกันบ่ได้
ยังให้อยู่
มันมีแต่ผู้โตใหญ่ๆนั่งบ่ได้บ่สามารถตั้งกล้องแล้วแบบนั่งสองคนได้
อืมจับกองแล้วครับ
ตั้งกล้องเอียง
อืม
โอ๊ย เห็นกับมือก็ได้
อืมจับลง คนครับพี่น้อง เอามือกับ
บอกก่อนเลยปะ
จริงเหรอ ว้า ได้ครับ อืมหมึกจับ มันตอนยังไงแบบปลาหมึก เราจุบลงน้ำส้มตำนัวๆเนี่ย อืม
ยังเป็นนางของคนเพิ่นจะตั้งของเลย
สตังค์อะไรเนาะ นั่งเก้าอี้
บ่มีความสามารถ
นั่งเก้าอี้นะ ก็ตังมาตังเลย นี่นี่แบบ
เอากูลง อืม
ครับ
อืม
อีน้ำไหลก็
เอานะเอารอคุณนะอืม เอาใหม่ก็กิน
เอาละ
อืม
เอานั่น ฝานมันคงเสียงงามงาม ใส่มีดสองคมฝานเนาะ โน้ได้ไหมเนาะโน้
ปลาแดกไทยขอนแก่น
บ่อย ก็อยากแม่บุญรอ ลงท่านเปิดอยู่ ท่านเปิดอยู่จ้างขอนแก่นมาฝากเพื่อนเอาปลาแดกมาฝากจากขอนแก่นครับท่านเปิดของเพื่อนด้วย ทีเดียวเนาะ โอ้เขาทาพี่น้อง อย่างนั้นกินครับยังจับจำเด็กน้อยแล้วกินเขา หรือว่ายังกินว่ากินได้เด็กน้อย
พูดลงไหม ลงไหมพูดลงไหม
เนาะ อืม น้ำเวอร์เวอร์ด้วยมั้ยเนี่ย ปลาแดกมึงเฮียพี่น้อง เอา เอาพี่น้องว่ามาจบกับคุณกันครับพี่น้องครับนะครับ มาครับ อืม ครับเด้อจบกับคุณกันครับ ไอ้ครับนี่
โอ้ยกินหนักเอากินนะ
ผมจะกินในเบื้องครับ
มันก็แซ่บโพดเอามือสนใจอีกแล้วพี่น้อง ได้ขึ้นหัวเนาะ
ลูกน้องไอ้เลยปะ แล้วถึงมาเลี้ยงเราเข้าหมดเลยว่า เราถ่วยไปแล้ว เลี้ยงเรากลมเลย วันไหนตามกด ตามกดกินน้ำกันก็ ต้องเรื่องคนละกด บุกนายมึนหัวนอกพื้นเกือบหัวแตกมันขึ้นน้องไหล มึนคนใดบ้านมันขึ้น เกี่ยวแตกหมดเลย <laughs> เมาหลายอย่างเลยเลยเลยกลับบ้าน ดีใจหลาย วันเตะบอลการกุศลครับ
<coughs> โอ้
นี่มาหมาดคอไปจ้ะ นั่นเสริม
สองรอบ
อืม หุ้งกับกรอบกรอบ หุ้งปลูกเองนะครับเนี่ยครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนปลูกเพื่อนเอามาให้เพื่อนว่าเพื่อนปลูกเอง มาจากขอนแก่นหมดครับ โอ้ ขอทายไว้นะ บกกอกลองลอง กับเรื่องกรอบครับครับ โอ้ย กระบูเริ่มตันเลยพี่น้อง
คันตันแล้วก็ปิดคลิปซะติ สิกินต่อ
กระบูตัน กระบูตันแล้วก็ดันไม่ไหวพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอจากสิขอลาไป แต่เพียงเท่านี้ นี่ครับตำกุ้งใส่สตอใส่บักกอกครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องนะแซ่บๆลูกกันนะครับพี่น้องจบลงเพียงแค่นี้ฝากเพื่อนพี่น้องขอเป็นกำลังใจให้ผม คลิปต่อๆไปนะครับขอมากดไลค์กดแชร์กด subscribe เก้าเลยพี่น้องสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยรวยสุขกูทุกคนครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ